ดีด้วยนะคะพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินจากทางกระทรวงการคลังในวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เป็นระยะเวลา 3 เดือนด้วยกันและทบสิทธิ์ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้รับสูงสุดอยู่ที่ 1,200 บาทกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นกระทรวงการคลังขยายระยะเวลาในการยืนยันตัวตนออกไปให้ท่านนะคะรับวงเงินย้อนหลังสูงสุดถึง 6 เดือนและวงเงินจะได้รับอยู่ที่ 2,100 บาทต่อคนต่อรายเลยค่ะจะเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนยืนยันตัวตนถึง 27 กันยายนนี้เลยนะคะส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหากได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กลุ่มนี้ได้เฮได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินย้อนหลังแน่นอนติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอุทธรณ์ทั่วประเทศที่มีการประกาศผลไปเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนนะคะและท่านมีการยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ 12 มิถุนายนถึง 26 มิถุนายนต้องบอกว่ากลุ่มนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยจะได้รับเงินในวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เป็นการจ่ายเงินย้อนหลังให้ในเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมและก็เดือนมิถุนายนและในส่วนของการรวมจ่ายเดือนกรกฎาคมในวันที่ 1 กรกฎาคมด้วยวงเงินจะได้รับอยู่ที่ 1,200 บาทเริ่มแสดงความยินดีด้วยค่ะและข่าวดีจากทางกระทรวงการคลังมีการขยายระยะเวลาในรอบของคนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของประกาศผลอุทธรณ์เฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นนะคะแยกให้ออกว่าคนที่ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้านี้ยืนยันตัวตนล่าช้าหลังจาก 27 มิถุนายนเป็นต้นไปกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 สิงหาคมน่ะแค่ 300 บาทแต่ว่ากลุ่มอุทธรณ์ค่ะหากยืนยันตัวตนล่าช้าออกไปอีกนะคะหลังจาก 27 มิถุนายนถึง 26 กรกฎาคมก็จะจ่ายเงินย้อนหลังในวันที่ 1 สิงหาคมซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับวงเงินสูงสุดถึง 6 เดือนอยู่ที่ 1,500 บาทเลยค่ะตัวตนล่าช้าอีกนะคะในกลุ่มอุทธรณ์หลังจาก 27 กรกฎาคมถึง 26 สิงหาคมจะได้รับวงเงินในวันที่ 1 กันยายนเนี่ยวงเงินสูงสุดอยู่ที่ 1,800 บาทระยะเวลา 5 เดือนเลยและถ้าหากยืนยันตัวตนหลังจาก 27 สิงหาคมถึง 26 กันยายนนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 ตุลาคมซึ่งวงเงินจะได้รับอยู่ที่ 6 เดือนด้วยกันอยู่ที่ 2,100 บาทเฉพาะกลุ่มอุทธรณ์เท่านั้นนะคะแต่ถ้าหากพี่น้องประชาชนในกลุ่มอุทธรณ์ยืนยันตัวตนล่าช้าหลังจาก 27 กันยายนเป็นต้นไปหากท่านได้รับสิทธิ์ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์แล้วในวันที่ 1 ของทุกเดือนก็จะได้รับสิทธิ์แค่ 300 บาทเพราะถือว่าท่านไม่อยู่ในส่วนของเกณฑ์ที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดระยะเวลาให้ยืนยันตัวตนในรอบอุทธรณ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับทราบผลว่าท่านผ่านเกณฑ์อุทธรณ์หลังจากวันที่ 12 มิถุนายนเป็นต้นไปจนถึง 26 กันยายนยืนยันตัวตนรับวงเงินสูงสุดย้อนหลังถึง 6 เดือนค่ะซึ่งทางกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินย้อนหลังให้สูงสุดถึง 2,100 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากพี่น้องประชาชนในกลุ่มอุทธรณ์ทั่วประเทศนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็มีการประกาศผลออกมาเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ เรียบร้อยแล้วว่าท่านได้รับสิทธิ์นั่นเองค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ออกไปให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์บอกต่อให้กับทุกๆท่าน ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆไปพร้อมๆกัน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ